ห้างที่เราเห็นข้างหน้านั้นก็คือสามย่านมิตรทาวน์นะครับ เป็นแหล่งที่วัยรุ่นยุคใหม่มาเดินกันนะครับ อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นั่นเอง ถ้าเราจะข้ามไป รถก็ฝักใฝ่นะครับ จะไปยังไงดีนะ และก็ว่าด้านบนมีสวนน่าไปนั่งพักผ่อนเสียด้วยสิ ว้าวุ่นเลยเรา แต่เอ๊ะ ก็บอกว่ามีทางลอดนี่นา เดินไปจนถึงสามย่านมิตรทาวน์เลย อ๋อ ทางลอดก็อยู่ที่สถานีสามย่านนี่เอง รถไฟฟ้าใต้ดินไป ลงมาถึงก็เห็นป้ายนี้เลยละครับ ไปทางลอดกันดีกว่า ไปเลย โอ้โห ทางดูก็ตกแต่งสวยดีเนาะ ว้าว เดินเข้าไปเหมือนนั่นเลยไปแบบยานอวกาศเลยเนาะ เป็นท่อไปอย่างนี้ กิ๊บเก๋ดีเนาะ และตรงนี้ก็เหมือนลานสกายวอล์กเลยเนาะ โล่งๆข้างล่าง เดินเสียวดีแฮะ โอ้โห ผู้คนก็มากมายนะ ไปสามย่านมิตรทาวน์มีแต่วัยรุ่นเนาะ ว้าว ถึงแล้วมีบันไดเลื่อนด้วยสิ ไปเลย แต่สำหรับคนที่นั่งวีลแชร์หรือรถเข็นนะ เขามีลิฟต์บันไดเลื่อนแบบนี้เลย เรียกเจ้าหน้าที่มาเลย เขาจะอำนวยความสะดวกปลอดภัยให้ขึ้นไปเลยแบบนี้เลยนะครับ ไป เราไปเข้าในห้างกันดีกว่า
ถึงแล้วครับ ชั้นสวนนะฮะ นี่ออกเข้าทางนี้เอง ไปดูกัน หลักนะฮะ ว้าว เนี่ยครับ สวนกลางดาดฟ้านะฮะ สามย่านมิตรทาวน์นั่นเอง เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะฮะ ชั้นสวนนั่นเอง ซึ่งสวนบนดาดฟ้านี้เราก็จะเห็นตึกมหานครด้วยนะฮะ นั่นไง เห็นยัง อยู่ใกล้ๆเลย สุดยอด ซึ่งประชาชนเข้ามานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันนะฮะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ซึ่งผมจะหมุนให้ดูแบบ 380 องศาเลยนะครับ โดยรอบว่ามีอะไรบ้างนะครับ บนสวนดาดฟ้าของสามย่านมิตรทาวน์แห่งนี้ เราลองเดินไปดูสิครับ ว่าแต่ละจุดเขาตกแต่งแบบไหนนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามีผู้คนมานั่งพักผ่อนกันนะครับผม จุดนี้ก็จะมีร้านกาแฟให้เข้าไปนั่ง กินกาแฟกันด้วยนะครับผม และด้านหน้าผมก็จะตกแต่งเป็นสวนนะครับ และมีจุดนั่งพักผ่อนหย่อนใจกัน ซึ่งบรรดาวัยรุ่นพาเพื่อนพาแฟนมานั่งกันนะครับ แบบทอดอารมณ์สบายๆเลย ตอนนี้ผมเดินมาสิ้นสุดทางเพื่อนเอ้ย friend zone ไม่ใช่ทางสวนนะครับ ซึ่งเราจะเห็นตึกมหานครอยู่ข้างหน้านะครับ หรือ King Power นั่นเอง ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลย เดินมาสิ้นสุดจริงๆแล้วนะเนี่ย ถึงรั้วสวนแล้วนะ จะไปอีกนิดก็ไม่ได้แล้วก็กั้นแล้วครับ นั้นเรากลับไปทางเดิมกัน ไปโลด ซึ่งเราจะเห็นวัยรุ่นมานอนอ่านหนังสือนอนเล่นกันนะครับ น่าจะเป็นนักศึกษาของจุฬาลงกรณ์นะครับ เพราะอยู่ใกล้ สถานศึกษาแห่งนี้นะครับผม บางคู่ก็มานอนหนุนตักกันนะครับ ไปเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่า วิวเป็นแบบไหนนะครับผม ว้าว วิวอลังการล้านแปดเลยนะครับ เห็นตึกสูงๆแถวนี้เรียงรายกันเลย แบบนั่งห้อยขา เสียวๆกันได้เลยนะครับผม พอมองวิวข้างล่างก็วิวๆหน่อยๆนะครับ ไปกันต่อ ซึ่งเราก็จะเห็นหลายคนมาถ่ายรูปกันนะครับผม เหมาะสำหรับถ่ายแบบพรีเวดดิ้งหรือว่าใส่ชุดครุยมาถ่ายแบบก่อนซ้อมรับปริญญาก็น่าจะสวยนะ พอเราเดินมาด้านนี้นะครับ เราก็จะเห็นตึกใบหยกนะครับ ความพิเศษของสวนนี้คือ เราเห็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยทั้งสองตึกเลยนะครับ ตึกใบหยกและก็ตึก King Power นั่นเอง
ซึ่งผมก็เดินไปหนึ่งรอบแล้วนะฮะ บนดาดฟ้าเราก็เห็นบรรยากาศทั่วไปของบนตึกนี่แหละฮะ ซึ่งเดินครบหนึ่งรอบผมก็จะกลับแล้วนะฮะ ไม่ได้มีอะไรเลยครับ มีแค่ดาดฟ้า แต่ถ้าใครมาจะสัมผัสตึกสวยๆนะฮะ มุมสูงๆของใจกลางกรุงเทพมหานครก็มากันได้นะฮะ ที่สวนบนตึกสามย่านมิตรทาวน์นี่แหละฮะ ถือว่าถ้าทำมาถ่ายรูปรับปริญญาก็ได้นะ ก็น่าจะได้มุมสวยๆ มุมสวยไม่สวยก็อยู่ที่คนถ่ายเลยเด้อ เนี่ยจะเห็นไปวิวตึกนะฮะ เจ้าตึกไหนล่ะ เยอะแยะเลย จะตึกใบหยกก็ได้ หรือฝั่งนี้ก็ตึกมหานครก็ได้ ตึกไหนก็ได้ครับ ต่างชาติก็มายืนนะฮะ ไม่เห็นต้นไม้มากมายนะ และก็มีพระบรมรูปนะฮะ ของร.5ด้วยนะฮะ และนี่ก็คือสามย่านมิตรทาวน์นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย